หลังจากที่เราไม่ได้เข้าหลังสวนนานนะครับผมก็วันนี้ ไป หลังสวนสักหน่อยดีกว่า นะครับผม นี่ก็ต้องขึ้นฟุตบาทนะครับผม ก็ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็เข้ายาก เมื่อก่อนมันเสมอกับถนนเลยมันเข้าง่ายกว่า เดี๋ยวดูสูงมากก็ดูซอยดิ มืดไหมผมว่ามืดอยู่นะ เปิดชิวอ่ะ พรุ่งนี้น้ำมันขึ้น70 สตางค์เลยนะ ตอนแรกก็กะจะไปเติมวันนี้แหละแต่ดูทรงน้ำมันน่าจะหมดอ่ะ เพราะผม ช่วงประมาณเย็นๆอ่ะผมผ่านหลายปั๊มแล้วแบบคือคนไปอเติมกันเยอะมาก แต่ว่าน้ำมันพวกแบบตระกูลพรีเมียมน่าจะเหลือนะ แต่ E20 ดูทรง E20 อ่ะน่าจะหมดก่อน E20 95 นะครับ เนี่ยเราก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ หมายถึงแบบไม่ได้เข้ากลางคืนมานานมาก ถามว่ากลัวไหมตอนช่วงแรกๆผมก็กลัวนะแบบมาเส้นเนี้ยกลางคืนอะไรเงี้ยผมกลัวมาก ตำนานมันเยอะ แล้วเขาเล่ากันมาอะไรเงี้ยผมก็กลัวเหมือนกันนะช่วงแรกๆแต่หลังๆก็ชินแล้วครับตรงนี้ก็จะมีศาลตะเคียนนะครับต้นตะเคียน ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วนะครับผม หมู่บ้านจัดสรร เหมือนพามาทัวร์ซาฟารีอะไรยังไงสักอย่างเนี่ย นี่ ตรงโซนหมู่บ้านก็จะค่อนข้างสว่างนะครับผม ก็ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะทำถนนตัดผ่านแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นของหลวงนะทำถนนตัดผ่าน นี่ครับมิเตอร์ไฟรุ่นใหม่ หรือว่าตู้ไฟผมก็ไม่รู้นะ มันมีปุ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะนึกไม่ออก นี่สว่างไหม แล้วเราก็จะตัดเข้าที่มืดอีกรอบนึงแล้วนะครับผม นี่ครับตัดเข้าที่มืดแล้ว ถามว่าเสียวตกไหม เฉยๆ ผมว่าที่ตรง ซอยบ้านผมยังกว้างกว่าแถว ที่เขาไปกันอีกนะที่มันแคบกว่านี้ นี่ครับ เราก็ใกล้ทะลุถนนแล้วนะครับถนนใหญ่ พี่ก็เห็นใจเขานะไฟสีส้มคือแบบ ลำพังว่าไฟต่ำก็ยังมองไม่เห็นแล้วเปิดไฟสูงก็ ยังไม่เห็นอะไรอีก อุ้ยอุ้ยเกือบ เลี้ยวแคบไปหน่อยเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวข้างหน้าก็ถึงถนนใหญ่แล้วครับ เนี่ยถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะก็จะเป็นซอย30เอกชัย30แต่ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นเอกชัย16นะครับผม ออกถนนใหญ่แล้ว แล้วดูเจ้าตู่มันนอนกลางถนนเลย ไปผมตัดคลิปแค่นี้ครับ